ส่งกำลังใจ ป๋อณัฐวุฒิ สะเกิดใจ โพสต์แจ้งข่าวเข้าโรงพยาบาล ป่วยอาการหนักเผยทรุดลงเร็วมาก ทรมานจนแทบนอนไม่ได้สำหรับพระเอกหนุ่มป๋อณัฐวุฒิ สกิจใจสามีของนักแสดงสาวเอ๋พรทิพย์สกิจใจ หลังจากที่หมดสัญญากับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวได้หันไปเซ็นสัญญากับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 โดยก่อนหน้านี้ในงาน Beloved Festival 53 ปีของช่อง 3 ทางด้านป๋อณัฐวุฒิได้เกิดอาการบ้านหมุน มึนๆอยากอาเจียนเป็นอาการน้ำในหูหนืดจึงทำให้ไม่ได้ลงการแข่งขัน ล่าสุดทางด้านแซงความตกใจอย่างมากเมื่อป๋อณัฐวุฒิได้ออกมาโพสต์คลิปใน TikTok โป_ณัฐวุฒิ ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลแจ้งอาการป่วยว่าผมไม่สบายครับอาการหนักเอาการทรมานแทบนอนไม่หลับ ทรุดลงเร็วมากช่วงนี้หายไปไม่ได้ไลฟ์ช่วงเช้าต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก่อนจะดูแลใคร ก็ต้องดูแลตัวเองก่อนนะป๋อปลาวาฬซึ่งก็มีทางด้านแฟนๆแห่เข้ามาส่งกำลังใจกันเพียบ อย่างไรก็ตามหากทราบความคืบหน้าอาการป่วยจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในทันที